อยู่ในเสื้อมองไม่เห็นเย้ ไปต่อไงเนี่ยเอ้าเปิดไม่ได้คุณเปิดได้ครับ
Underdog แล้วฮะ chapter หก
แล้วผมจะถือถังแก๊สมาทำไมอะเย่แก๊สมาส่งแล้วหนูเปิดประตูเลยสิ
มัน chapter เจ็ดแล้ว
โอ้โหเราอ้าวเมื่อกี้นี้เราทำสองภารกิจรวดเลยครับเนี่ย
ฮะฮะ
แต่ผมไม่ค่อยไว้วางใจกับเสียงในห้องนี้เลยนะ มีอะไรแปลกๆแน่นอน ผมมั่นใจอ่ะเอ้ยนี่ไงเอ้า เวสแมนนะฮะ
เริ่มสัมภาษณ์ใหม่ไหม เริ่ม chapter ใหม่แล้ว
เออ ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะ
โอเคอ่า เกิดอย่างวันนี้เนี่ยภารกิจใหม่เปล่าเนี่ย เออภารกิจใหม่ละโอเคครับงั้นก็ จบจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะจบแบบง่ายๆอย่างเงี้ยแหละงงจบแบบงงๆเลยครับ ครับสวัสดีครับผม